สบายดีเพื่อนเพื่อนนักเรียนนักศึกษาหรือว่าอ้ายเอยที่เคยใช้เป็นเต์เครื่องนี้เนาะบางคนก็อาจจะบมาทัานหูเนาะแต่อากาศลักของเครื่องนี่ก็คือซับมึกเต็มเขาจะมีวิธีแก้ไขก็คือเขาต้องได้เป็นโลด โปรแกรมตัวนี้มาเนาะเอฟสันหรือว่า Adjustment p โปรแกรมหลังจากที่เข้าโหลดมาเข้าเปิดมามจะได้น้าต่างประมาณนี้ในขั้นตอนนี้แมนให้เลือกมุมขวามือเลอเพื่อการเข้าไปใช้งานโปรแกรมกดไปที่ขวามือหลังจากนั้นมาหน้านี้มันจะให้เลือกพินเตอร์เนาะเขาใช้พินเตอร์เครื่องไหนแมน,นเลือก ให้เลือกเครื่องนั้นค่อยใช้ L360 ตัวน,นี้แม่นพอร์ต USB เนาะถ้าว่าผู้ใดที่หูว่ามันเป็นพอ่อใดก็เลือกได้เท่าว่าบ่งูกันให้เลือก Auto Selection ได้เลยเนาะหลังจากนั้นกด OK ไปเลยมันจะมาอยู่ในหน้านี้ให้เราเลือก w เวท Pad Link Counter กด OK ไปเลย หลังจากนั้นมันให้เอาติกทีเมนพอร์ตเคาน์เตอร์แล้วกดี่เซ็กบาทหนึ่งแล้วต่อมาต่อมาให้เอากดไอคอนอินสแตนโอ้ยลืมลืมลืมเอาต้องกดทีเมนแพดเคาน์เตอร์ path, counter, สก่อนแล้วจังมากดออร์แกน a เซชัน กดเลยเราจากนั้นมาตัวลูงนี้กดไปเลยตื๊บแล้วโปรแกรมมันจะให้เฮารีบูตเครื่องปิ้น,นะหรือว่าปิดนเป็นตร์แล้วเปิดใหม่อีกครั้ง ให้สังเกตเบืดด้องตันนี้ดอกไฟมันยังอยู่เนาะดอกไฟยังงุงอยู่แต่ว่าเอาหันมาเบื้องบนนี้แล้วกดโอเคมันจะบอกให้เปิดปินเตอร์อีกครั้งหลังจากนั้นเปิด ตอนนี้สังเกตเห็นได้ว่าดอกไฟอันไฟเสาะไฟที่มันฮุ่งสีแดงอะ่ะบกขึ้นแล้วแสดงว่าเฮารีเซ็ตทรับมึกได้สำเร็จเนาะนอกจากนั้นแล้ว เราจะสังเกตเห็นในวาบบมีดอกไฟอย่างดอกไฟแดงที่มันหุ่งอยู่กับมากะเศราแล้วหลังจากนั้นมันเห่าสามารถปิดโปรแกรมได้เนาะปิดไปเลยปิดไปเลยฟินิชไปเลยหลังจากนั้นเห่าจะมาทดสอบพิมพ์ลองเบิ่งเนาะว่ามัน จะใช้ได้หรือบอตอนนี้เฮาก็สร้างพิมพ์ไปแล้วจะสังเกตเห็นดาว่าดอกไฟสีเขียวมันกระพริบถือว่าขั้นตอนในการรีเซ็ตสัมมึกเอฟสันเอลสามหกศูนย์แมนสำเร็จเนาะถือว่าผ่าน ถ้าว่าท่านใดหรือว่าน้องๆคนใดที่ยากหูหรือว่ายังบอกเข้าใจยักได้โปรแกรมหรืมอมันยังกะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้คอมเมนต์สามารถคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปได้เ้อมีนะหรายกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่หรือถ้าว่าคลิปนี้มันเป็นบทเรียนถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กะ ฝากแชร์ต่ตอๆกันไปนะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนะ่ยเจอกันไม่ได้ในคลิปต่อไปเนดะ้อมีอย่างกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวขอสิเข้ามาอ่านนำหลัง